สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะ พบผมครั้งใน Xdoc กับ xdoc Channel นะฮะวันนี้เราก็อยู่กับเนื้อเรื่องเสริมของ hero ใน Garena อาร์ โอ วี กันอีกแล้วนะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็น request จากน้องๆนะแฟนคลับเยอะมากอีกตามเคยนะ เขาคืออดีตอัศวินที่กล้าหาญเมื่อถูกหักหลัง จึงเข้ามาร่วมกับไฟอบิสนาครอสนั่นเองนะกับเนื้อเรื่องเสริมที่มีชื่อว่าการดวลถ้าพร้อมกันแล้วไปดูกันเลย ฮ่า พลังแห่งความมืดกำลังเข้าสู่สายเลือดของเจ้า อาจจะเจ็บหน่อยนะ แต่ไม่ต้องห่วงหรอก ทุกอย่างก็จะผ่านพ้นไป แต่ถ้าหากทนไม่ไหวแล้วก็ข้าก็ช่วยอะไรไม่ได้นะ <laughs> นาครอสนอนหลับตาอยู่กลางแท่นบูชายัญ เขากำลังอดทนกับความเจ็บปวดที่เข้าทะลุถึงทุกส่วนของร่างกาย มะแกงกายิ้มดีใจที่นานๆเขาจะเจอหนูทดลองคุณภาพสูงแบบนี้ ในสมองของมะกังกามีแต่แผนการทดลองเต็มไปหมด
นี่เสร็จหรือยัง
นาครอสลืมตาขึ้นมาพร้อมกับความรู้สึกที่เต็มเปี่ยมไปด้วยพลัง
ถ้าตอนนั้นข้ามีพลังแบบนี้ พี่น้องอัศวินสีชาติของข้า คงจะไม่
สำเร็จงั้นหรอ มะแกงกาพูดขัดด้วยน้ำเสียงที่น่ารำคาญ ถ้าเจ้าอยากจะพิสูจน์พลังของตัวเองแล้วก็ทางนู้นมะแกงกาชี้ไปที่ชั้นอาวุธในขณะเดียวกันมีบุคคลร่างใหญ่เดินออกมาจากเงามืด
หอกคู่อย่างนั้นหรือ
นาครอสมองไปยังชายผู้นั้น
ฮ่า อะไรกันคู่ต่อสู้ที่วีราหามให้ข้าคือไอ้เจ้าเตี้ยเนี่ยนะ
เซลฟิสผู้ถือหอกสองเล่มเบะปากเบาๆ
ถึงตัวจะดูโตขึ้นกว่าตอนแรกแต่เจ้าเพิ่งผ่านการถ่ายเลือดมาหยกหยกจะสู้ไหวหรอยายวีราเวอร์จริงๆอีเจ้านี่พูดมากน่ารำคาญหนวกหูชะมัด
นาครอสเดินรอบชั้นวางอาวุธหนึ่งรอบก่อนที่จะหยิบอาวุธขึ้นมานั่นก็คือมีดเขากวางที่ดูจะใช้ได้ทั้งการโจมตีและป้องกัน
เฮ้ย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 กลัวข้าจนพูดไม่ออกเลยละสิเอาเป็นว่า ถ้าเจ้าขอให้ข้าออมมือในตอนนี้ก็ยังทันนะรับรองว่าแผลเจ้าจะหายภายในสามวัน <laughs> ไอ้เจ้านี่ยังพูดไม่หยุดอีก
นาครอสกระโดดขึ้นด้วยพลังจากสายเลือดใหม่เขาจึงสามารถกระโดดขึ้นได้สูงอย่างมากเพียงเสี้ยววินาทีเซลฟิสไม่คิดว่าคู่ต่อสู้จะเริ่มโดยไม่พูดอะไรเลย
แต่ท่าทางโจมตีง่ายๆแบบนี้ไม่ดูถูกกันเกินไปหน่อยหรือไง
เซลฟิสแม้จะคิดหลายอย่างในใจแต่เขาก็ไม่ได้ล่าช้าเขาสะบัดข้อมือยกหอกสั้นทางซ้ายขึ้นป้องกันการโจมตีของมีดเขากวางส่วนหอกขวาในมือก็อาศัยจังหวะแทงไปข้างหน้าถึงจะไม่แม่นนักแต่พลังที่ใส่เข้าไปนั้นคนโดนน่าจะเจ็บอยู่พอสมควร
เฮ้ย นี่มัน
ในจังหวะที่หอกในมือขวาของเขาแทงไปได้ครึ่งทางเซลฟิสก็นึกขึ้นมาได้ว่านาครอสก็ใช้อาวุธคู่เช่นกันมีดเขากวางอีกข้างโจมตีมาจากข้างล่างมาแกงก้าที่ยืนดูการต่อสู้อยู่เห็นทุกอย่างที่เกิดขึ้นในตอนนี้เมื่อนาครอสเริ่มโจมตีเขาได้ม้วนตัวซ่อนอาวุธเอาไว้หลังจากที่เซลฟิสตั้งท่าป้องกันเขาก็อาศัยแรงโจมตีจากเซลฟิสเพื่อหมุนตัวออกพร้อมกับชักอาวุธที่ซ่อนไว้อีกข้างออกมาตอนนี้เซลฟิสรู้สึกไม่ดีเอาเสียเลยนาครอสหมุนหลบการโจมตีของเขาได้อย่างสวยงามมีดเขากวางที่แทงขึ้นมาจากด้านล่างทำให้ตัวของเซลฟิสถูกช้อนขึ้นกลางอากาศถ้าเกราะบนตัวไม่แข็งแรงพอป่านนี้ตนเองอาจจะถูกแทงดับไปแล้วก็ได้แต่อย่างไรก็ตามแรงกระแทกจากการโจมตีทำให้เซลฟิสรู้สึกจุกที่อก
เหมือนจะโดนหยามจริงๆฮะ
เซลฟิสสีหน้าเริ่มจริงจังขึ้นมาทันทีหอกทั้งสองถูกแทงออกมาอย่างรวดเร็วและหยุดการเคลื่อนไหวของนาครอสอย่างกระทันหันนาครอสคาดไม่ถึงว่าศัตรูจะตั้งตัวได้เร็วขนาดนี้จึงจำเป็นต้องหยุดฝีเท้าที่พร้อมจะบุกโจมตีหอกสั้นที่กำลังแทงไปข้างหน้านั้นขยายขึ้นเท่าตัวทำให้การโจมตีของเขาดูทรงพลังขึ้นมาและทิศทางการต่อสู้ก็เปลี่ยนไปในพริบตาเซลฟิสหยุดสบประมาทและมองว่านาครอสเป็นคู่ต่อสู้ที่ฝีมือเทียบชั้นของตนก่อนจะใช้ความสามารถที่แท้จริงมีดเขากวางด้ามหนึ่งหยุดหอกทั้งสองเอาไว้มะแกงการู้สึกคุ้นชินกับฉากนี้เพียงแต่ตอนแรกนาครอสเป็นผู้ออกโจมตีพร้อมกับใช้แรงช่วยจากเซลฟิสเพื่อแอบโจมตีที่ช่องโหว่ของเขาแต่เสี้ยววินาทีหลังจากนั้นกลับกลายเป็นเซลฟิสที่เป็นผู้โจมตีแต่นาครอสก็ยังสามารถอาศัยแรงจากเซลฟิสเพื่อหมุนตัวหลบและหันกลับมาโจมตีช่องโหว่ได้อีกครั้งแม้มากังกาจะไม่เข้าใจวิชาการต่อสู้มากนักแต่เขาก็พอมองออกว่าสิ่งที่นาครอสเชี่ยวชาญนั้นอยู่ที่วิธีการออกแรงของเขาเขาชำนาญในการนำแรงจากที่ต่างๆมาใช้ให้เกิดประโยชน์จึงทำให้เขาสามารถหมุนตัวออกจากการโจมตีของหอกคู่อย่างพลิ้วไหวแม้จะถูกหยุดการเคลื่อนไหวกระทันหันเขาดีดตัวออกก่อนที่เซลฟิสจะโจมตีเสียอีกนั่นหมายความว่านาครอสสามารถเดาทิศทางการโจมตีของศัตรูได้ในพริบตาไม่ใช่เพียงเท่านั้นนาครอสยังรู้จักรอจังหวะให้เซลฟิสเริ่มอ่อนแรงเขาใช้เพียงมีดข้างเดียวกันหอกทั้งสองด้ามของเซลฟิสและใช้มีดอีกข้างฟันกลับไปเหมือนตอนแรกที่เริ่มปะทะกัน
ฝีมือแค่นี้ หวังว่าจะเอาชนะข้าอย่างนั้นหรือ
เซลฟิสเริ่มความโกรธแค้นในใจการที่เขามายืนอยู่ที่ล็อกไฮได้นั้นหมายความว่าเขาต้องมีพลังมากพอที่จะฆ่าศัตรูตรงหน้าได้ทันใดนั้นเอง เกิดเสียงดังกังวานพร้อมกับเงาปีศาจแดงที่ตกลงมาจากบนฟ้าบังคับให้การต่อสู้ของทั้งสองจบลงนาครอสผู้มีร่างสูงใหญ่ยังไม่สามารถเทียบกับขนาดโตของปีศาจร่างยักษ์ตนนี้ได้
เจ้าผ่านการทดสอบแล้ว
เสียงของมาหลอกดังทุ้มแต่ไร้อารมณ์ในตาสีแดงเลือดจับจ้องไปยังนาครอสที่นั่งอยู่บนพื้น
ต่อจากนี้จงต่อสู้เพื่อข้า
เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับเนื้อเรื่องเสริมของนาครอสโอ้โหมันมันเท่ๆเลยนะฮะและจากบทเนื้อเรื่องเสริมเนี่ยทำให้เรารู้ว่านาครอสเซลฟิตหลังจากนี้ก็สนิทกันไปเลย มีเนื้อเรื่องคู่กันตลอดเวลานะสำหรับคลิปนี้พี่ขอไปก่อนเนาะถ้าชอบไลค์ใช่แชร์รักพี่แน่ๆ subscribe ขอบคุณทุกคนที่ติดตาม สวัสดีครับ